สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินค่ำคืนที่ผ่านมาบอสบอยกับซ้อแอนก็ได้ขึ้นเวทีด้วยกันนะครับแล้วก็พ่อนวยซึ่งเป็นพ่อแท้ๆของซ้อแอนนะครับก็มาเยี่ยม นะครับมาบนรถมาทักทาย มาคุยกับลูกสาวลูกเขยบอกเลยนะครับบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นจริงๆนะครับเดี๋ยวไปฟังบรรยากาศนะครับไปชมว่าบรรยากาศ จะเป็นแบบไหนนะครับพ่อหน่วยอยากได้อะไรนะครับจากซ้อแอน
พ่อ
ได้โหลดได้โหลด
มื่อนี้พ่อมาหาครับ แล้วก็มีโอ้ทุเรียน
พ่อที่แกกับห้างแกกับกินอยู่ห้างแกกับขึ้นอยาก
ของหมักครับ แต่ว่าเขาบ่ให้กินเพราะมันนั่น <laughs> ถ้าผมก็กินคือเขา
เดี๋ยว รอให้กินตลอด เพราะแมนเมื่อ มันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเรากินหลายแล้วมันมันออกห่อนแล้วมันก็มันก็เป็นแกนข้างในแมนแม่มันเป็นกรด
นอนบ่นอนบ่ได้เลยบ่ แม่นครับ
แมนเขาจะออกมาฝากบันนี้แพงไว้ดิบันนี้เสียงไว้บักทุเรียนนั่น ญาติกันก็ไม่ญาติ
อืมกำลังพอดีมันมันมันคือมีพอยามนี่แพงบ่ <laughs> แพงเหรอมันมันบ่
แต่ว่าผู้ใหญ่นี่นี่
มันบ่แม่นยามมันเนาะเนื้อพอเนื้องามพร้อม
ไอ้ทุเรียนมันมีตลอดเนาะ
ครับ แต่กี้บ่มีดอกยามนี่มัน <laughs> เดี๋ยวนี้
พ่อบักอาดแอนตะกี้เป็นคนกินบักทุเรียนอยู่แล้วแต่ว่า คือคือคือแอนแอนกะยานแอนคิดว่ามันอ้วนนะก็เลยแบบว่าลดลงสินะ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าบ่ค่อยกิน แต่ว่าขนมมานี่ก็อันนี้กินหลายกว่า
พ่อครับรถทั่วใหญ่หรือว่ารถตู้
เอานี่ก็ก็พอดีก็แม่ก็เสียนพ่อก็เศร้า เศร้าเฮ็ดก็ก็คือการดูแลเจ้าของ
คันบ่ไปนำหมอลำ
แม่น
ไม่ก็ไม่ โอ้
ไปนำหมอลำมันหนัก ทางบ่เป็นระบบคือจังซั่นเด้เวลามันบ่แน่นอนที่หมอลำไป
เออ ไม่หมายถึงต้องหาแนวเฮ็ดแหมหมายถึงกับกับคือใส่ชีวิตปกติให้มันให้มันได้พักผ่อนปกติบ่แม่นว่า
ไปอยู่ถ้าสมมติว่าแม่เกษียณปุ๊บเราก็ไปอยู่กับไอ้แอนเลี้ยงหลานไปก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขายก็มีรายได้เข้ามาอยู่
เออ เออ
ครับ
ก็แม่นบ่อยู่ซื่อๆสินะ
คือคือคือกับบ่ได้บ่ได้ว่าต้องเฮ็ดหยังหนักดอก
แม่น ไอ้แอนแล้วก็
แต่ว่า
พ่อเศร้าแล้วล่ะครับรถ
มีงานอยู่บ้าน
สิสิอยู่บ่ล่ะคนมีแต่สิไปได้รุ่นนี้แบบว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้เด้
ปัญหาคือเฮาเคยเฮ็ด
นั่นแหล้ว
มันนอนได้บ่
พ่อก็เปลี่ยนเปลี่ยนเฮ็ดอย่างอื่นก็เฮ็ดคือจังแม่ว่าเนี่ย
แม่น
ไปมันกันอันตรายได้พ่อบัดนี้สายตาเขาก็บ่คือเก่าเด้
แม่น
จักมื้อใดสิบุบบ่ฮู้แม่ก็ห่วงอยู่เดะ
แม่นก็เขาก็คิดหนูก็คิดนำอยู่เด้
เออ
ถ้าลางมื้อไปคิดฮอดขึ้นมาหึ อย่าว่าเด้อ จังสี่
มือว่านนี่แหละนอนบ่ายโมงก็มาลุกกินข้าวไปซ้อมหายใจอยู่บ่
นอนเลยว่าจะไปหาหมอก็เลย ก็เลยว่าสิบ่ลุกมากินนี่ยังมาแบบอยาก
รถเขาน้ำ
เออรถเขาน้ำไป
เออแล้วก็ไปตรวจ
แล้วก็ไปตรวจ
หาโมงเช้า
นี่พ่อดีใจ
อย่างนี้อย่างนี้ยังแบบเลย
ดีใจว่า
โอ้ย
เอ๊ะอยากได้หลานเนี่ย อยากได้หลานเนี่ย ได้หรอกเพราะว่าพ่อมันใจ
แบบไหน
ก็ยังอยู่ที่หลาน
จักมือแล้วครับ
หนา
จักมือแล้ว
บ้าบ้า
พ่อหน่วยนะครับอยากอุ้มหลานอยากได้หลานแล้วแล้วก็แหมรู้สึกว่าเหมือนซ้อแอนจะโป๊ะออกมานะครับว่าเมนไม่น่าจะมาหลายวันแล้วนะครับ <laughs> แบบนี้มีลุ้นอีกแล้วนะครับลูกบ้านบอกเลยว่าเดือนนี้พวกเราๆนะครับมีลุ้นอีกแล้วก็ขอให้สมหวังขอให้เป็นจริงนะครับขอให้ได้แล้วกันนะครับซอ และนี่คือการมาอัปเดตนะครับที่พ่อหน่วยนะครับแล้วก็ คุณแม่นะครับมาเยี่ยมบอสบอยกับซ้อแอนที่หลังเวทีในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นนะครับนานๆได้เจอเจอกันที ยังไงก็ขอให้พ่อหน่วยสุขภาพแข็งแรงนะครับยังไงเดี๋ยวจะได้อยู่เลี้ยงหลานอย่างแน่นอนนะครับฟันธงฟันธง